สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่เกม Portal Knights กันด้วยนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่2อะนะ ใช่ ถ้าถามว่า EP นี้จะมาทำอะไรแล้วก็คงจะทำ quest ทั้งหมดในเกาะนี้ให้หมดก่อนนะแล้วค่อยไปเกาะต่อไปอะ ใช่ ใช่แล้วก็ไปฟาร์มมอนด้วย ประตูเพิ่งทำได้แค่นั้นเองอะโอ้ได้อีก1บล็อกนี่ เดี๋ยวไปวางเพิ่มหน่อย ขาดอีก4บล็อกนะเนาะ โอเควาง เรียบร้อย ไปต่อ เกลียดไอ้เต่านี่วะ <laughs> ไม่อยากสู้เลย โอเค ไหนเขาว่าไงวะ ลืม quest นี้ไปแล้วฮะ คนชอบพยานภัยอย่างเจ้า โอเค เขาบอกให้ไปขุดแร่มา10อันเนาะ ขุดไอ้ตรงนี้แล้วกัน โอเค ส่ง quest เพิ่มเสียงเกมหน่อยดีไหมเนี่ย อีกนิดเนี่ย <laughs> โอเค เซต ข้างล่างถ้าจะไม่ผิดมันจะมีอะไรด้วยฮะ ต้องลองลงไปดูสักหน่อยอะ โอเค โครงกระดูก ไม่มีอะไรอื่นแล้วเนาะ เดี๋ยวไอ้นี่มาเลย อันนี้คืออะไรนะ สูตร ช่าง เดี๋ยว level up เลยเหรอ โอเค อันนี้ต้องเลเวล5ก่อนที่จะเลือกได้ ถ้างั้นก็ เอาเป็นอัพเลือดก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้มอนยังไม่โหดมาก damage ก็ยังพอตีเข้าอยู่ เอาไอ้นี่มาเลย ซ่อม อะไรอ่ะ โอ้นอน นะ หายออกผมอะโอเค มันไม่ตีนะ เอ้า ไม่ล็อกว่ะ ใช่ ตี ตายละ เรียบร้อยได้อะไรมา อะไรอะ ลูกความ อ๋อ ไหนลองดิ ใช้ทำอะไรได้ ปลาได้อะ เก็บไงอะ What the fuck อะไรวะ เฮ้ เก็บได้ปะ ไม่ได้เหรอ โอ้แย่ ไม่ช่างอะ ไปต่อดีกว่า โอเค ไหน ไหนไง หีบสมบัติ เปิด โอเค อู้ ได้มา4ชิ้นเลยแฮะ จะว่าไปมืดไปหน่อยหรือเปล่าว่า สร้างภพเพลิงยังไงวะ ได้สูตรครับ โอ้โห ครับยากว่ะ ไหนว่าภพเพลิงอยู่ อันนี้ไง โอ้ ต้องใช้ฝ้าย ฝ้ายไม่มีด้วย ให้ตาย เสียดายไม่ได้เอาฝ้ายมา ถ้างั้นก็ขึ้นไปก่อนแล้วกัน ทางนี้เนาะ โอ้ ยังเหลือ quest อะไรอีกวะ เดี๋ยวดูดิ ยังมี NPC คนไหนบ้างที่ยังไม่ไปคุยในเกาะนี้ หมดแล้วเนาะ ถ้างั้นไปเกาะต่อไปเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็มีอยู่ทั้งหมด7อันครับได้พอดีปะเนี่ย นี่ไง ขาดอีก1อัน ใช่ ต้องไปฆ่ามอนอีกสัก1ตัวอยู่ไหนนะ นี่ไง มอนที่โคตรไม่อยากสู้เลย หลบไม่ได้เลยเมื่อกี้ อะไรวะเนี่ย เจ็บ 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 โอเค ตายละ เรียบร้อย ต่อไปก็ไปก่อนต่อไปสินะ โอเค ไหนหน้า มา อันนี้เก็บไว้ก่อน อันนี้มา โอเค เสร็จ ไปก่อนต่อไป โอเค มาถึงป้อมแล้วต่อไปก็ สิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็น่าจะต้องเป็น ใช่ ต้องไปคุยกับ หัวหน้าของป้อมนี้อะเนาะ ไปเรียน skill กับเขาอะ พอดีอยากได้ skill นั้นมา ก่อนอื่นเก็บไอ้นี่ไปไหนดีกว่า ถ้าจะไม่ผิดมันต้องใช้เบอร์รี่จำนวนค่อนข้างจะเยอะใช้ได้อยู่นะ ขุดไปหน่อย ไหนหน้า เจ้าของป้อมอยู่ไหน ไม่ใช่เจ้าของดิหัวหน้าของป้อมเนี้ย ทางนู้นปะ ข้างในนี้มีอะไรบ้าง คุกเหรอ เยสมาโผล่ตรงคุกเฉย มีไอ้ monster ถูกขังเอาไว้ด้วย เก็บของก่อน เอามือเปล่า ปิดประตู ปิดดิ ปิดไม่ได้ โอเค ปิด ไอ้หน้า อันนี้เดี๋ยวค่อยมาทำ quest ช่วยอีกคลิปเลย นี่ไง มันคืออันนี้ อันนี้ไม่ใช่หัวหน้าของป้อมนี้แฮะ โอเค เอาเบอร์รี่ให้มัน ใช่ ได้เบอร์รี่อะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องไป ข้างบนปะ เราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าเดี๋ยวนี้ นี่ไง หัวหน้ากิว หัวหน้าของป้อมเนี่ย ขอรับ quest อยากเรียน skill แปลยานะ นำ item เหล่านี้ ไป เอ๊ะจะว่าไปมีเปล่าวะ ไม่คนยาคนละแบบกัน
Sugumma bachoi.
นี่ไง อีก quest หนึ่ง
Bon Mankiman Sharupnate.
รับ
Esotek Moman Sola Chuluson.
รับ quest
Maki Bonolondale.
โอเค
Guani Guani Bondolo Choi.
เอาชนะหัวหน้ากระสามตัว โอ้ย เอาชนะไงวะเนี่ย เดี๋ยวน่าเจอ NPC ที่นี่ครบหรือยัง ขาดใครวะ โอ้ขาดอีกเพียบเลยอะ คนที่ยังไม่เจอ เดี๋ยวต้องไปทำ quest ไอชนะมอนด้วย นี่ อ๋อ ตรงนี้ จะว่าไปตรงนี้มี
Lalu.
ใช่ ทำ quest นี่ด้วย
Makuno urbi lolamo.
ยอมรับ
Brintikana, Atsino, Wadameshi loko.
โอเค เดี๋ยวทำ quest อันอื่นให้เสร็จก่อนดีกว่า ค่อยมาทำ quest คนนี้
Atsu Kokara, Shwali Kujo Marengikara.
นี่ไง ซื้อยา ซื้อมาอีก แล้วก็ warp กลับไปที่หาเจ้าของป้อมเลยแล้วกัน
Milakan. Mundewa.
เอาไป เย่ ทำภารกิจเซต level up
Osa.
ทำต่อ
Donjon ten knapote. Onto shimatan.
โอเค เสร็จภารกิจ
Oh, ganga.
เอาไป เรียบร้อยเนาะ ภารกิจสำเร็จแล้ว ต่อไปก็ โอเค ไปเอาไอเทมที่ถูกขโมยคืนเขาเนาะ ยิงไม่ถึงแฮะ เจ็บ อ่ะ ตรงนี้ วัด เฮ้ย อยู่ดีๆก็เจอทางลับเฉย What the fuck ไหน อู้ ร่ำรวย เงิน เงินทอง เย็ดเด้ อยู่ดีๆก็มาเจอของดีเฉย โอเค หมดแล้วเนาะ โอเค ภารกิจคือฆ่ามอนเนาะ อีก3ตัว ตัวชื่อ ไอ้มอนตัวนี้ชื่ออะไรนะ ใช่ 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 ไอ้ตัวเนี้ย ต้องฆ่าตัวนี้3ตัว อื้อ ไอ้เหี้ยสลามมาเสือกมา เอาตาย โอ้แย่ เอาโพชั่นมาเผื่อนะ โอเค กินเข้าไป โอเค เลือดเต็มแล้ว ถ้างั้นเอากลับ เอาล่วง ล่วงเฉย ปะเก็ต โอเค ถ้ารู้สึกไม่ผิดเหมือน quest ต้องฆ่าไอ้พวกสีเขียวๆพวกนั้นใช่ไหม เฮ้ย 3ตัว ช่างเถอะ ได้อยู่หรอก ซ่อมแซมวุธเรียบร้อย skill พร้อม ทุกอย่างพร้อม ไปเลย สลาไม่น่ารำคาญนะฆ่ามันทิ้งก่อนแล้วกัน ถ้างั้น อุ้ย กลับไป ต่อไปก็ไอ้นี่ต่อ ปึ๊บ ได้อยู่เว้ย โอเค อุ้ย skill อะไรวะเนี่ย โอ้ กว่าจะตายหนึ่งตัวแม่งลำบากชีพหายเลย ฮิว ต่อไป มา โอ้เจ็บ อุ้ยแรง เกินไปละ มานานไม่พอด้วย กิ้งลบ โอ้ กว่าจะได้หนึ่งตัวลำบากลำบาก มากิน อีกหนึ่งตัวอยู่ไหนวะเนี่ย มันอยู่กับอะไรอะ โกเลมเหรอ ตัวอะไรวะนั่นอะ เอ๊ะ อุ้ย ตัวอะไรวะ ไม่ใช่ มันมากันสองตัวเลยเว้ย เออสู้ยากว่ะ <laughs> แย่แล้วแย่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งตื่นแล้วโกเลมตื่นชิบหายอะ ชิบหายแล้ว ตายเนี่ยตายเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้ามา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  อุ้ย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 วายวายวาย เกือบตาย อู้โชคดีที่รอดโอเค ฮู้ มา ต่อไปก็ไปส่ง quest สินะ โอเคส่ง quest ก่อน เอาไป เรียบร้อย โอเคเสร็จแล้ว เหลืออีกหนึ่ง quest หาอาวุธที่ถูกขโมยใช่ไหมต่อไปโอเค ไอ้นั่นมี quest ด้วยแฮะ คิดไปคิดมา จบ part ก่อนดีกว่าเว้ย มายืนจบ part ตรงเนี้ย โอเค เนื่องจากผมอ่านมานานแล้วนะ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่ดูนะครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย